สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มจะพามาเก็บเมล็ดพันธุ์บวบค่ะ มีบวบแห้งอยู่2ลูกนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ ก็คือเมื่อบวบเขาแห้งแล้วเขาก็จะกรอบนะคะ เราจะดูตรงปลายผลลูกบวบอีกด้านหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีจุกที่เป็นบริเวณที่เขาออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะแตกแบบนี้เลย แล้วก็แกะออกค่ะ ง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะได้ทั้งสองอย่างทั้งเม็ดบวบและใยบวบค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกแรกออกก่อนค่ะ แล้วก็เขย่าเทเลยค่ะ เทเอาเม็ดบวบออก นี่ค่ะง่ายๆเลย แล้วก็จะสั่นเขย่าออกมาจนหมดค่ะ เหมือนกับการเทเม็ดออกเลยค่ะ หมดแล้วค่ะ ดูด้านในนะคะ นี่คือด้านในที่เมล็ดเขาฝังตัวอยู่ แล้วก็หลุดออกมาค่ะ มีอยู่3ร่องค่ะ 3ภูนะคะ เส้นใยก็3ภูเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปทำอีก จะไปแกะอีกลูกนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปแกะเอาเส้นใยบวบค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดออกอีกลูกนึงค่ะ นี่ค่ะ เปิดจุกออกเลยค่ะ เปิดจุกแล้วก็เทออกมาเลยค่ะ เม็ดจะอยู่ด้านในนะคะ เม็ดบวบ เขย่าก็ได้ยินเสียงแก๊ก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 ข้างในนะคะ เทเลยค่ะ ง่ายมากสำหรับเก็บพันธุ์เม็ดบวบค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย เปิดจุกแล้วก็เทเขย่าเขย่าเลยค่ะ แล้วเราก็ได้เม็ดบวบทั้ง2ลูกนะคะ ได้เยอะมาก ปลูกไม่หมดค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกขาย ก็แบ่งๆกันไปค่ะ นี่ค่ะ แต่บวบพันธุ์นี้เส้นใยสวยมากเลยนะคะ เปลือกกรอบนะคะ แกะง่ายด้วย นี่เลยค่ะ เม็ดบวบที่เราได้ สมบูรณ์ทุกเม็ดค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปแกะเปลือกเอาใยบวบค่ะ วิธีการง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะคะ ก็แค่บีบเปลือกบวบที่กรอบๆให้แตกค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆ ให้เราสามารถแกะได้ง่ายๆค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเล็กมากค่ะ ผลแรกนี้อาจจะเล็กไปหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ต้องระวังด้วยนะคะ ควรใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่า เปลือกของบวบมีความแข็งประมาณนึงค่ะ ก็อาจจะทิ่มมือเราได้ เพราะเราก็โดนทิ่มไปหลายดอกเหมือนกัน ลูกแรกนี้มีเลือดด้วยนะคะ เขาทิ่มมือเหมือนกับของมีคมทิ่มค่ะ ลูกที่สองก็เลยมีประสบการณ์ค่ะ วิธีการนี้ค่ะ เส้นใยบวบ เหมือนเส้นใยมะขามที่เราต้องดึงออกก่อนค่ะ แล้วจะทำให้เราแกะเปลือกบวบออกได้ ง่ายๆ นี่ค่ะ ค่อยๆแกะออก อันนี้เล็กละเอียดไปนิดนึงค่ะ ลูกที่สองจะบุบให้แค่แตกๆเป็นแผ่นกาบใหญ่ๆค่ะ จะได้ แกะเสร็จได้รวดเร็ว เดี๋ยวเราดึงนี่ค่ะ เส้นใยตัวนี้เอาออกก่อน จะทำให้เราแกะง่ายขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกเลย นี่ เราก็จะแกะง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียว1ลูก เราจับเวลาก็ประมาณไม่เกิน1นาทีค่ะ ของเราแกะประมาณ45วินาทีค่ะ ต่อ1ลูกนะคะ นี่ก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ได้แกะออกยากนะคะ แกะง่ายมาก เอามือเคาะๆเศษเล็กๆก็หลุดออกไปค่ะ เนี่ยค่ะได้แล้ว1ลูก เดี๋ยวเราไปดูลูกที่2กันค่ะ ลูกที่2ก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าเรารู้แล้วว่าปัญหาลูกแรกที่เรา แกะมันติดปัญหาตรงไหน ลูกที่2ก็จะไปแบบรื่นๆเลยค่ะ แกะลูกที่2กันค่ะ ทำไปก็ชมความงามจากธรรมชาติไปด้วยนะคะ นี่คือความงามในจากธรรมชาติค่ะ มันสวยงามจริงๆค่ะ นี่คือลูกที่2นะคะ เราจะพยายามดึงเอาเส้นใยออก เส้นใยที่อยู่รอบๆลูกบวบนะคะ เราต้องบีบให้แตกก่อนค่ะ ลูกที่2นี้เราจะไม่ทำให้เขาแตกละเอียดมากค่ะ บีบแค่พอแตกๆจะได้แกะเสร็จเร็วกว่าเดิมค่ะ นี่ค่ะ ก็จะดึงเส้นใยจะได้แกะออกง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิม ต่อไปก็แกะแป๊บเดียวค่ะ ลูกนึงไม่ถึง1นาทีนะคะ แต่ตัวนี้เราเร่งสปีดค่ะ เพื่อให้คลิปจบเร็วขึ้น ได้เห็นความสำเร็จของการแกะบวบได้เร็วขึ้นค่ะ บวบพันธุ์นี้คือพันธุ์บวบหวานค่ะ เส้นใยสวยมากแล้วก็ขาวด้วยนะคะ ขาวสะอาด เราใช้เส้นใยบวบที่ แก่จัด แล้วก็เราก็มาแกะเลย เราไม่ทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกรอบแล้วเส้นใยจะไม่ได้คุณภาพค่ะ หรือว่าถ้าทิ้งไว้นานอาจจะขึ้นราได้ค่ะ เราต้องรีบแกะออกมานำมาใช้ประโยชน์ค่ะ เพลินมากนะคะ ช่วงขั้นตอนการแกะ เพราะว่าเรา หนึ่งเป็นความต้องการที่เราอยากแกะอยากเห็นเส้นใยบวบค่ะ อยากเห็นใยบวบค่ะ ก็เลยมีความสุขในการ แกะ เห็นความสวยงามของแล้ว ยิ่งมีความรู้สึกว่าอยากเห็น อยากได้ แต่การนำไปใช้ประโยชน์ก็แล้วแต่เราจะนำไปใช้ค่ะ อาจจะเป็นเส้นใยบวบขัดผิวถูตัวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ บางคนอาจจะนำไปรองพื้นในการนึ่งข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ เราก็จะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เอามือแกะๆ หรือเคาะๆกับมือก็หลุดหมดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใยบวบลูกที่2ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้ใยบวบสวยๆขาวสะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประโยชน์ใช้สอยก็แล้วแต่เราจะนำไปใช้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสองลูกค่ะ สำหรับการเก็บเมล็ดพันธุ์บวบ กับ การ เก็บใยบวบในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ